ครับต่อไปแล้วก็จะทดสอบปั๊มกับหัวสปริงเกอร์อิตาลีหนึ่งนิ้วครึ่ง เปลี่ยนหัวใส่เป็นสิบสองมิลนะครับรูน้ำออกสิบสองมิลมาดูกันนะครับว่าจะยิงไกลแค่ไหนใช้ปั๊มแรงดันสามทาง ปั๊ม ห้าจุดห้า แรงนะครับสี่กิโลวัตต์ ครับใช้สำหรับแรงดันยิงสปริงเกอร์โดยเฉพาะเลยนะครับ นี่นะครับ อ่าเดี๋ยวลองให้ดูนะครับ เดี๋ยววัดระยะกันว่ามันไกลแค่ไหน เย็นมากเลย นี่ครับการทำงานของเขาน้ำออกมากนะครับรูใหญ่ เปียกเร็วนะครับ ปริมาณน้ำอยู่ที่ สามลูกบาศก์ถึงยี่สิบลูกบาศก์นะครับต่อชั่วโมง ครับสนใจก็ติดต่อได้นะครับมีทั้งหัวและขาครบชุด พร้อมอุปกรณ์ปั๊มก็มีนะครับสายยางสายอะไรต่างๆ
อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ร้านเจ๊โหดการเกษตร จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอทางการเกษตรใหม่ๆ